มีใครบ้างที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องของภาวะหยุดหายใจขณะหลับเคยทำ sleep test จะรู้ดีว่าอุปกรณ์เขาเยอะมาก ติดสายไม่ต่ำกว่าแบบ สี่ห้าสิบ สายอ่ะทั้งหัวทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าตั้งแต่ออกซิเจน sat ใช่ไหมแล้วก็วัดคลื่นหัวใจ วัดคลื่นสมอง วัดการหายใจ ดูท่าทางการนอน การตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยคือวัดละเอียดสุดนะคะ ใครเสี่ยงที่จะเป็น โอ เอส เอ ใครเสี่ยงที่จะมีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะนอนหลับ ก็หนึ่งก็คือคนที่อ้วน เพราะฉะนั้นในบ้านเราก็ฝรั่งเขาก็เกิน สามสิบ อ้วน บ้านเราเกิน ยี่สิบห้า อ้วนเนาะ overweight เขาก็นับแล้วนะจ๊ะ overweight หมายความว่าน้ำหนักเกิน อย่างถ้าเป็นเอเชียเนี่ย บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ก็คือ overweight เพราะฉะนั้น หนึ่ง ก็คืออ่า บี เอ็ม ไอ อ่าเกิน ยี่สิบสาม อะไรอย่างนี้แล้วกันนะ อันที่สองก็คือรอบคอจ้ะ เอาสายวัดมาวัดนะคะ วัดแค่แค่พอดีพอดี ถ้าในผู้หญิงอ่ะเกิน สิบห้า นิ้ว ถ้าในผู้ชายเกิน สิบเจ็ด นิ้วนะ อันที่สาม ใครที่มีโรคประจำตัวดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือความดันสูง สอง ก็คือกรดไหลย้อนพวกเรา แล้วก็พวกภูมิแพ้ทั้งหลาย แล้วก็หอบหืด แอสมา เออ หอบหืดนะ แล้วก็มีเรื่องของ ซี โอ พี ดี Chronic Obstructive Pulmonary Disease นะ ซึ่งก็มักจะเจอในคนแบบสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่มีโรคประจำตัวพวกนี้ อันนี้เข้าเกณฑ์หมดเลยนะ มีความเสี่ยงต่อ ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ มีเคสจะเล่าให้ฟังก็คือว่า แฟนหมอเนี่ยแหละ มีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ แล้วก็ค่า เอ เอช ไอ เนี่ยนะ เป็นค่านี้เลย นี่ เกิน สามสิบ นะ แล้วเข้าเกณฑ์ทุกข้อบอกเลยนะ ค่าความดันเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะใช้ยานะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบลงมาแบบอยู่ในเลเวลที่แบบ น่าพอใจ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยหมอคิดว่าอืมมันก็ยังสามารถที่จะปรับได้ เราปรับเรื่องอาหารนะ เราปรับเรื่องออกกำลังกายเนาะ เรื่องของการทำงานเนาะ น้ำหนักที่เราลดลงเนาะอะไรเงี้ย ในเมื่อแบบความร่วมมือเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช้ยาแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ได้แบบผลแบบอย่างที่เราแบบอยากจะให้มันเป็น วันที่ไปทำ sleep test แล้วผลออกมาแบบเนี้ยนะ หมอก็อย่างที่บอกนะว่าเอามาทำที่บ้านใช่ไหม พอทำ sleep test ออกมาผลมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ คุณหมอไม้เนี่ยแหละ ก็บอกว่าใช้ ซี แพป เลย ซี แพป เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องที่แบบช่วยทำให้แก้ปัญหาเรื่องของการนอนกรน แล้วก็มันเครื่องมันจะมีแรงดันที่จะต้องให้ให้แพทย์เขาปรับสมดุลความดันให้มันเหมาะสมกับตัวเราเนาะ โดยการอ่านผล sleep test นะ แล้วผล sleep test ออกมาเนี่ยจะรู้เลยนะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะ มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยกี่ครั้งต่อชั่วโมงแล้วท่าไหนที่ทำให้ดีขึ้นเอออย่างของพ่อหมอเนี่ยเวลานอนตะแคงซ้ายแล้วอ่ะดีขึ้นหลังจากที่แบบใช้ ซี แพป นะแค่ช่วงทดลองเนาะเออเขาจะใส่ได้ไหมเขาจะทนไหวไหมเพราะว่าไอตัวเครื่องอ่ะมันจะต้องใส่อย่างน้อยนะสี่ชั่วโมงต่อคืนนะก็คืออย่างน้อยต้องต่อเนื่องสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะคือถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้ผลดีอะไรละนะคะปรากฏว่าโอ้เขา response ดีกับการใช้เครื่องสามารถที่จะใช้เครื่องได้ไม่แบบฟึดฟัดตื่นเช้ามา เครื่องเฟี้ยงไปแบบ ข้างเตียงเลยไม่มีนะก็คือให้ความร่วมมือดีแล้วก็นอนหลับได้ สรุปก็คือว่าแค่ช่วงแบบทดลองเนี่ยใส่ช่วงแค่วีคแรกเนี่ยอาการนอนกรนหายเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่นอนกรนเลยอันนี้ส่งผลบุญนี้ก็ตกอยู่แก่คุณหมอศรินนะคะก็ดิฉันก็แบบไม่ต้องใช้ที่อุดหูแล้ว <laughs> คือมีความสุขมากคือคนที่นอนหลับสนิทคือกลายเป็นหมอเองด้วยนะก็คือ เหมือน two in one เนาะใส่หนึ่งคนนอนหลับสนิทสองคนอย่างเงี้ยเนาะคือคุณหมอที่อ่านผล sleep test เขาจะเห็นเลยว่า แบบเนี้ย เป็นตอนนอนตรงนอนหงายนอนตะแคงซ้ายหรือนอนตะแคงขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมาแปลผลของพ่อหมอเห็นว่านอนตะแคงซ้ายแล้วอ่ะดีขึ้นนะคะแต่ของคุณแม่หมอนอนตะแคงขวาแล้วดีขึ้นนิดนิดนึงเออแต่ว่าโดยโดยรวมก็คือจะต้องใส่ ซี แพป อยู่ดีแต่อันนี้คือคือจะดีที่สุดนะคะพอแฟนหมอแบบ on ซี แพป ใช่ป่ะ นอนกรนหายไปเลยตั้งแต่คืนแรกตั้งแต่คืนแรกที่ใส่เครื่องเลยพอครบเจ็ดวัน นะคะ วัดความดัน ความดันลงมาอยู่ในช่วงปกติเลยเออแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้ยานะเออความดันลงมาอยู่ในช่วงปกตินี่คือ Amazing มากทุกวันนี้คือชีวิตดีมากพวกเราน้ำหนักตัวลง นี่จะบอกให้อ่ะสรุปวันนี้ทุกคนนะได้รู้ว่าการนอนกรนเนี่ยมันเป็นแค่ เหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งเราจะต้องไปหาดูว่าสาเหตุจริงๆอ่ะมันเกิดจากอะไรนะเอาตั้งแต่เมื่อกี้ที่บอกเนาะว่าน้ำหนักตัวที่เกินโรคความดันพวกกรดไหลย้อนหรือภูมิแพ้เรื่องของหอบหืดต่างๆใดๆที่แบบมันทำให้ เรานอนกรนอ่ะเออเราก็ต้องไปแก้สาเหตุตรงนั้นด้วยแต่บางทีเรารอจนแบบน้ำหนักตัวลดมันก็มันมันก็นานเกินไปอ่ะเพราะว่า เวลาที่เรานอนกรนอ่ะมันทำให้เกิดภาวะ obstructive ก็คือภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือ โอ เอส เอ เราก็ต้องแก้ปัญหานี้นะด้วยด้วยด้วยการไปทำ sleep test นะไปหาหมอ อี เอ็น ที ก่อนเออไปหาหมอไมก็ได้ แล้วก็วัด sleep test แล้วก็คุณหมอก็จะอ่านและแปลผลว่าสำหรับเราเนี่ย วิธีการแก้มันมันเกิดจากอะไรกันแน่นะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ ได้เข้าใจนะได้รู้ว่าเรื่องของการนอนกรนเรื่องของโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับวิธีการจัดการนะการดูว่าเราเสี่ยงไหม นะแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาว่าต้องไปหาใครแล้วต้องทำยังไงต่อนะคะอ่ะวันนี้นะอุ๊ยน่าจะได้ประโยชน์หลายเรื่องแล้วพวกเราก็ถ้าใครสะดวกไปตรวจที่ไหนนะไปอยากอยากแนะนำว่าควรรีบไปตรวจถ้าใครนอนกรนนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะเพราะว่ามันมันมีผลกระทบกับชีวิตจริงๆแล้วก็เรื่องพวกนี้มันไม่ได้แก้ยากนะมันแก้ง่ายหลายๆเรื่องแก้ง่ายกว่าที่คิดอ่ะเออแบบนั้นนะคะโอเคจ้า แล้วเราก็มาเจอกันนะนี้หมอศรินไปก่อนบ๊ายบายจ้า